ห้าอันดับมาสไรเดอร์ที่ผมชอบจะมีตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนคลับมาสไรเดอร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาตามเรื่องเกี่ยวกับ ห้า อันดับมาสไรเดอร์ที่ผมชอบนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าใครที่กดติดตามช่องผมแล้วก็ไปรับชมคลิปผมกันได้เลยนะครับ อันดับที่ห้ามาสไรเดอร์โฟเซ่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาสไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือการต่อสู้ต่างๆผมก็ชื่นชอบมาสไรเดอร์โฟเซ่เป็นพิเศษเลยนะครับทุกคนและผมก็ชื่นชอบมากๆด้วยนะครับ มาสไรเดอร์โฟเซ่เป็นมาสไรเดอร์แรกๆนะครับที่ผมชื่นชอบตั้งแต่ดูมานะครับทุกคนผมชอบท่าทางบุคลิกต่างๆของเขานะครับและก็ออกแบบดีไซน์ที่แบบเท่ดีนะครับทุกคนผมเลยมองว่าผมชื่นชอบนะครับ ก็ขอจัดอันดับที่ห้าไว้ให้กับมาสไรเดอร์โฟเซ่ไว้ก็แล้วกันนะครับเป็นมาสไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบนะครับอันดับที่สี่มาสไรเดอร์โอสนะครับถึงมาสไรเดอร์โอสออกแบบดีไซน์จะไม่เท่ก็ตามนะครับแต่ผมก็ยังชื่นชอบนะครับทุกคนเหตุผลที่ผมชอบมาสไรเดอร์โอสก็เพราะว่ามันเท่ดีนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่าทาง character นะครับถึงดีไซน์จะออกมาแบบห่วยแตกก็ตามนะครับแต่ผมก็ชื่นชอบ character ต่างๆที่เขา ทำนะครับทุกคนบุคลิกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ต่างๆก็ออกมาแบบดีเลยนะครับทุกคนเป็นมาสไรเดอร์ที่ต่อสู้แบบสนุกมากเลยนะครับมาสไรเดอร์โอสนะครับ ทางช่องเราขอจัดอันดับที่สี่ให้กับมาสไรเดอร์โอสก็แล้วกันนะครับทุกคนนี่เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของผมนะครับผมเลยจึงจัดอันดับที่สี่ให้นะครับ อันดับที่สามมาสไรเดอร์บิลนะครับมาสไรเดอร์บิลเป็นมาสไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรืออะไรก็ตามนะครับผมก็ชื่นชอบตัวละครนี้อย่างจริงใจเลยนะครับทุกคน ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมผมชื่นชอบตัวละครนี้อย่างมากเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือ character ต่างๆนะครับผมก็ชอบตัวละครนี้อย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้เนี่ยผมยิ่งชื่นชอบกันไปใหญ่เลยนะครับทุกคนฉากการต่อสู้ของมาสไรเดอร์บิลนะครับผมเนี่ยชื่นชอบอย่างมากเลยนะครับเหตุผลที่ผมชอบมาสไรเดอร์บิลก็เพราะว่าผมชอบท่าของมันนะครับทุกคนที่เป็นไรเดอร์คิกเหมือนไรเดอร์ทั่วไปนี่แหละครับผมก็ชื่นชอบนะครับทุกคนผมขออนุญาตจัดอันดับที่สามให้กับมาสไรเดอร์บิลก็แล้วกันนะครับเป็นมาสไรเดอร์ที่โคตรจะเท่เลยนะครับอันดับที่สองมาสไรเดอร์ดับเบิลนะครับมาสไรเดอร์ดับเบิลก็จะมีพระเอกแปลงร่างอยู่สองคนนะครับทุกคน มาสไรเดอร์ดับเบิลเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีหรือท่าทางก็ดีไปหมดเลยนะครับทุกคนผมก็ชอบมากๆเลยนะครับมาสไรเดอร์ดับเบิลนะครับ เรื่องนี้เนี่ยพระเอกจะเอาแนวแบบนักสืบหน่อยนะครับทุกคนแบบนักสืบนะครับที่สืบสวนคดีต่างๆนะครับทุกคนว่าจะเป็นฉากการต่อสู้ต่างๆก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับทุกคนผมให้เต็มสิบเลยนะครับเรื่องนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสนุกมากๆเลยนะครับทางช่องผมเนี่ยขออนุญาตจัดอันดับที่สองให้กับมาสไรเดอร์ดับเบิลก็แล้วกันนะครับเป็นมาสไรเดอร์ที่โคตรจะชอบเลยนะครับทุกคนผมเลยจึงจะอันดับที่สองให้ก็แล้วกันนะครับอย่างมาสไรเดอร์ดับเบิลนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคนอันดับที่หนึ่งก็คือมาสไรเดอร์ ดี เค นะครับมาสไรเดอร์ ดี เค เป็นมาสไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบที่สุดแล้วนะครับในบรรดามาสไรเดอร์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือบุคลิกนิสัยต่างๆผมก็ชื่นชอบตัวละครนี้นะครับนี่เป็นมาสไรเดอร์ที่หนึ่งในใจของผมเลยนะครับ ตอนฉากแปลงร่างก็โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนและก็โคตรจะเท่ด้วยนะครับในฉากแปลงร่างของมาสไรเดอร์ ดี เค นะครับ สำหรับผมแล้วมาสไรเดอร์ ดี เค เป็นที่หนึ่งเสมอนะครับทุกคนผมจะอันดับที่หนึ่งให้นะครับอย่างมาสไรเดอร์ ดี เค นะครับเป็นมาสไรเดอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลสำหรับผมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องห้าอันดับมาสไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบมาสไรเดอร์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ